แค่ไฟหน้ากินขาดแล้วกับรุ่นนี้นะสีขาวมุกหลังคา Black Top นะครับโลโก้ ที ดี ใครถ้าเป็น เอฟ ซี Toyota รู้เลยว่ารุ่นอะไรนะครับคันนี้คือ Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะครับเป็นรุ่นพิเศษฉลองครบรอบ หกสิบ ปี นะครับข้างในนะระบบออปชันก็จะมีทั้งตัว lane keep นะครับหลังคา Black Top แบบทำสีมาเลย ไม่ใช่ wrap นะมี lane keep นะครับมีแจ้งเตือนการชน auto start stop นะครับแล้วก็ traction control พวงมาลัย multifunction นะครับและที่สำคัญคือคันนี้เลขไมล์สองพัน นะเลขไมล์สองพันกิโลหน้าจอ Toyota แท้ กระจกตัดแสงออโต้นะครับกล้องบันทึกรถยนต์หน้าหลังนะของ Toyota เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ผมมีรถเก๋งเข้ามาใหม่นะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้ นะเป็นรถเก๋งสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูนะเป็นเครื่องยนต์ พันสองร้อย ซีซีนะครับของค่าย Toyota นั่นเอง นะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปเลยนะ นะเป็นรุ่นท็อปเลยนะนะถ้าสังเกตจากตัวกระจังโลโก้ไฟหน้าล้อแม็กหลังคานะรู้เลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปพิเศษ นะครับแน่นอนครับคันนี้คือ Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะครับเป็นรุ่นท็อปของปี สองพันยี่สิบสาม เลยคันนี้นะครับ นะเดิมเป็นรถป้ายแดงมานะครับรถเพิ่งจดทะเบียนเลยนะเป็นป้ายขาวนะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาตัวนี้อยู่นะผมบอกเลยว่าเรามีรถให้เลยนะครับไม่ต้องรอรถเหมือนป้ายแดงนะและคันนี้ได้เป็นตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปีด้วย นะครับเป็นตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปีด้วยนะตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับหลังคา Black Top นะครับล้อแม็กเป็นสีเทานะครับคันนี้เลขไมล์สองพัน ไมล์สองพันราคาเสนอขายก็อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะประหยัดไปก็ครึ่งแสนพอสมควร นะครับมาดูด้านหน้าคันนี้ นะครับคันนี้คือยาริสตัวท็อป นะครับหน้าก็จะคล้ายๆยาริส เอทีฟ นะครับแต่คันนี้คือตัว Sport Premium นะครับสังเกตโลโก้นะครับเป็นโลโก้แบบว่าเป็นนูนๆนะครับไม่ได้เป็นโลโก้แบบปกติเลยนะคันนี้นะแล้วก็ไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี นะไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี มีแค่ไฟเลี้ยวอย่างเดียวนะครับที่เป็นหลอดไส้ นะครับนะดูดวงไฟหน้านะเดิมๆใหม่ๆแบบนี้ นะครับคันนี้คือยาริส หนึ่งจุดสอง Premium นะครับความพรีเมียมนะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่าทุกตรงเลยพรีเมียมหมดเลย นะ หลังคงหลังคากระจงกระจกล้อแม็กนะไฟหน้ากันชนหน้ากระจังหน้า นะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะแล้วก็มีกันชนด้านล่างนะครับเป็นกันชนชิ้นที่สองนะที่ติดลงมาชิ้นนี้ลงมานี่นะ ตัดด้วยสีดำ gloss high black นะครับตัวกระจังก็ต้องบอกว่ารับอากาศเต็มที่นะเพราะว่ากระจังค่อนข้าง รูค่อนข้างกว้างนะครับรูค่อนข้างกว้างเลย นะครับแล้วก็โลโก้นะที่ผมบอกว่าเป็น ทรี ดี แบบนี้ นะครับเป็นโลโก้แบบนูน นะครับตัวนี้นะระบบออปชันภายในก็จะมีตัว lane keep นะมีตัว lane keep กล้องบันทึกหน้าหลังจาก Toyota ติดมาให้ นะครับ กันชนหน้าเนี่ยจะเหมือนมีลิ้นหน้ามาให้ด้วยนะครับแต่ไม่ใช่นะมันเป็น two-tone นะครับแล้วก็ล้อแม็ก นะครับเป็นสีเทากัน นะรัดด้วยยางดันลอปพร้อมโลโก้ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะเขาจะเขียนว่า Toyota หกสิบ Anniversary นะครับก็ ที่ Toyota มาทำการตลาดในเมืองไทยนั่นเองนะครับสีรถเป็นสีขาวมุกสวยงามมากนะครับตัวรถไม่บุบไม่เบียดไม่มีขนแมว นะครับเป็น Black Top กระจกดำตัวท็อปเลย นะครับดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดำ นะครับสีบอล ไม่ใช่สีบอลสีขาวมุกตัวเนี้ยสังเกตดีๆนะ มันจะไม่ได้ขาวมุก อันนั้นนะอันนี้มันเป็นขาวมุกพิเศษนะมันจะไม่เหมือนแคมรี่ นะครับแล้วก็จะไม่เหมือนตัว Vios ตัวใหม่นะแล้วก็ไม่เหมือนตัว Yaris เอ ที ตัวใหม่นะครับ นะนี่เป็น Black Top นะสวยๆนะรอยตรงรอยต่ออย่างเนียน นะครับหลังคงหลังคานะทำสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับกระจกโตโยต้าแท้เดิมนะครับราคาเสนอขายเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะครับกระจกเป็นสีดำ นะครับกระจกเดิมโรงงานนะ มีการสาดให้เรียบร้อยนะครับติดฟิล์มเป็นประหลอดมาให้นะครับฟิล์มค่อนข้างสะท้อนแรงเลยทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้น ยู วง ยู วี เข้าไม่ถึงแน่นอน นะครับแล้วก็ชายล่าง นะชายล่างของยาริสคันนี้ นะก็จะติดเป็นสีดำมาตรงนี้ นะมันจะติดเพิ่มมาเพราะชายล่างตัวนี้มันจะเป็นโครงสร้างตัวรถละที่เป็นตัว body ในด้านนอกนะครับอันนี้เขาก็ติดเป็นชายสีดำมานะให้ดีไซน์ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับและมีประโยชน์ก็คือถ้ารถโดนกระทบหรือขึ้นสะพานโดนลูกระนาดอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้โดนเข้าตัวถัง นะครับมันจะเป็น งานไฟเบอร์ นะงานไฟเบอร์นะที่ติดมาแบบนี้ นะครับเป็นสีดำ gloss high black นะด้านหลังก็เป็นดรัมเบรก นะเป็นดรัมเบรกนะสวยๆ นะครับท่อน้ำมงน้ำมันนะโช้คอัพทุกอย่างเดิมหมดนะครับคันนี้ได้เป็นตัวห้าประตูแฮชแบ็ก นะไฟท้ายไฟเบรกนะเป็น แอล อี ดี หมดเลย นะครับมีแค่ไฟถอยกับไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดไฟเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้สองจุดนะครับพร้อม diffuser ด้านล่างนะตัวนี้ นะแล้วก็ไฟทับทิมซ้ายขวานะคันนี้มีกล้องบันทึกหน้าหลังมาให้นะครับจากศูนย์โตโยต้าเลย นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับรถสวยมากนะตกแต่งนะเป็นชุดแต่งสปอร์ตพรีเมียม นะครับผมบอกเลยว่าได้ไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะคุ้ม นะครับมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะมีกล้องบันทึกด้านหลังมีกล้องมองหลัง นะครับ อันนี้เป็นคาดหลังที่เป็นสีดำนะพร้อมโลโก้โตโยต้าแบบธรรมดานะถ้าแบบนูนจะเป็นเหมือนด้านหน้า นะครับไฟท้ายแท้เดิมโรงงาน นะครับรถสวยๆห้าเจ็ดห้าไมล์สองพัน นะครับไมล์สองพัน นะดูสีตัวรถซะก่อนนะครับสวยงามมากนะครับคันนี้เลขไมล์สองพันกิโล นะครับแล้วก็ตัวหลังคาเนี่ย ก็จะมีตัวสปอยเลอร์มาให้ นะครับเป็นงานไฟเบอร์นะเป็น เอ บี เอส นะครับสวยๆนะ เสาวิทยุเป็นแบบคีบฉลามนะหลังคงหลังคาแรปดำ นะครับเงาแวบนะครับผมบอกเลยไม่มีผิดหวัง นะครับแล้วก็โครงสร้างด้านในนะจะเห็นถ้ามองจากตาเนี่ยก็จะมีถาดยาง มีการกลิ่นการเสียงให้ นะครับ นะแล้วก็ทุกอย่างเดิมหมดนะครับดูแผ่นพลาสติกที่แปะอยู่ด้านใน เห็นขอบไหม นะอันนี้คือเดิม นะครับแล้วก็ไฟท้ายเดิมก็จะมีโลโก้ตรงนี้ นะ แล้วก็อันเนี้ยหลังคา ตัวถังด้านบน นะครับตัวถังด้านบน ปกติเขาจะแรปกันใช่ไหมแต่อันเนี้ยทำสีเลย นะทำสีเลยนะดูได้เลย นะทำสีมาเลยเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ นะครับหัวน็อตไม่มีขยับ นะตรงไหนที่เป็นส่วนสีดำของตัวรถ นะครับทำสีมาเลยนะครับในเล่มก็จะแจ้งว่าเป็นสีขาวดำนะอันนี้ถูกต้องนะเพราะออกจากป้ายแดงมานะโครงสร้างตัวรถเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ นะครับไฟท้ายนะเดิมหมด นะครับเดิมหมดนี่ สวยๆ นะครับกล้องก็จะติดมาจากศูนย์มีบันทึกหน้าหลังมาให้ตรงนั้น นะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นที่เก็บของนะเป็น area ความจุที่เก็บของ นะครับก็มีถาดยางให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ นี่ก็มี เป็นบล็อกนะรถเดี๋ยวนี้ไม่มียางอะไหล่แล้วนะมันจะมีที่เติมลมอัจฉริยะให้นะครับแล้วก็โครงสร้างด้านข้าง นะครับซีลทางมะพร้าวทุกอย่างเดิมครบหมด นะครับรถสวยๆ นะมีทั้งสองฝั่ง นะครับมีทั้งสองฝั่งซีลทางมะพร้าวแบบนี้นะครับการันตีได้ถึงความเดิมของรถนะโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้ม คุ้มสุดๆนะเพราะว่าราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับได้รถปีใหม่ไมล์น้อยไมล์น้อยจริงอ่ะไมล์สองพัน นะครับภายในก็จะได้เป็นเบาะหนัง นะครับด้ายแดงแต่ว่าเป็นหนังสีดำตัดสีขาว นะครับมันจะดูไม่ไม่แบบ หนักแน่นจนเกินไปมันจะดูแบบน่าใช้งานผู้หญิงใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะพอมองเข้าไปก็จะรู้สึกสบายตานิดนึงเบาะมันก็จะไม่ทะมึนทะมึน มันเป็นขาวตัดดำ นะครับประตงประตูดูนะ ซีลทุกอย่างนะครับเดิมหมดนะ นะครับชายล่างเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับ นะผมชอบตรงนี้มากเลย ไอตัวหนังแบบเนี้ยที่เป็นหนังสังเคราะห์พอมันโดนเย็บเข้ากับด้ายสีแดงนะแล้วพอมันตัดกับตัวสีดำตรงเนี้ย มันทำให้รถดูสวยมาก นะครับรถดูสวยมากส่วนอื่นเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูป นะครับแล้วก็คันนี้ก็มีพรม ของยาริสตรงรุ่นให้ นะยาริสตรงรุ่นเลยนะด้านหลังก็จะมี ยู เอส บี ให้สองพอร์ต นะ ยู เอส บี ให้สองพอร์ต นะครับตัวเบาะสวยสะอาดนะครับเบาะพับได้นะสำหรับยาริสตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง Premium นะ หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะครับตัวเบาะสวยๆนะครับ ดำตัดขาวเดินด้ายสีแดง นะครับเป็นหนังนะ นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้คือรุ่นท็อปนะครับมีผมชอบตรงที่มันมี Adaptive Cruise Control นี่แหละ มันมี Adaptive Cruise Control ไอ้ยมันไม่ใช่มี Adaptive มันมี Lane Keep มันแบบ เหมาะกับคนที่แบบ ขับรถไม่ค่อยแข็งหรือขับรถแล้วชอบเหม่อนะซึ่งมันปลอดภัยมากๆนะครับ เราควรเปิดใช้งานไว้ตลอดเวลานะตัวที่เป็น Lane Keep ดึงรถกลับเข้าเลนนะนะ นะเพราะว่ามันจะมีทั้งสัญญาณเตือนนะแล้วก็ ดึงพวงมาลัยกลับเข้าเลนนะ คันนี้ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับรถสวยๆ เห็นน็อตแบบนี้ไม่ต้องดึงดูแล้วเนาะนะครับพวกยางต่างๆโครงสร้างเดิมหมดนะครับแก้มเดิมเนี่ยถ้าแก้มเดิมตรงนี้เดิมนะตรงนี้เดิมก็ไม่ต้องดึงตรงนี้แล้วไม่มีประโยชน์รถไม่โดนแน่นอนนะครับถ้าเสา B นะน็อตไม่ขยับนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับหรืออยากดูก็ make sure ก็ดูได้แต่มันจะแน่นนิดนึงนะเพราะว่ารถมันใหม่มาก นะครับมันก็จะเห็นว่าสีเดิมด้านในเนี่ยกับสีด้านนอกตรงเนี้ยจะเป็นสีเดียวกัน นะ นะครับเนี่ยอันนี้เขาเรียกรถเดิม นะ นะครับถ้าข้างในเม็ดไม่มีหรือว่าโทนคนละสีเนี่ยแสดงว่าก็ ก็อาจจะมีเก็บงานสีมาบ้าง นะครับ คันนี้มี Airbag เจ็ดใบ ด้านหน้าสี่ นะครับด้านหลังอีก นะครับระบบแอร์ก็เป็น single zone นะเป็น single zone นะครับคันนี้เป็นรถป้ายแดงมานะ นะครับ เป็นรถ ของ Toyota Leasing มานะป้ายแดง นะครับอันนี้เจ้าของเดิมที่ผ่อนไม่ไหว นะครับน่าจะปล่อยมาตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะ เราก็จัดการประมูลเข้ามาให้ นะครับต้องบอกว่าสวยๆคุ้มๆไม่สองพัน นะแต่ผมพาไปชมฝั่งนู้นนะครับกับตัวออปชั่นตรงพวงมาลัยแล้วก็ เรื่องเกียร์เรื่อง อ่าระบบกล้องนะครับว่ามันจะติดตอนไหนนะครับหรือว่าเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังอะไรต่างๆนะมีทั้งกล้องบันทึกแล้วก็กระจกที่ตัดแสงออโต้ โอ้ยเดี๋ยวนี้กระจกเขาไปไกลแล้วเขามี อ่า speed indicate ให้ด้วยนะครับ นะ ดูนะ นะครับด้านใน สังเกตจากตัวพวงมาลัยก่อนเลย นะ วัสดุที่เปลี่ยนไปคือหนัง หนังเปลี่ยน หนังเปลี่ยน นะตรงนี้ก็ เอาไว้เซตหน้าจอตรงที่เป็นตัวพวกปรับชิปอะไรต่างๆนะครับ นี่หน้าปัดเรือนไมล์นะระบบไฟขึ้นทุกจุด นะครับ นะมีเนี่ยที่ผมบอกว่ามันมี lane keep เห็นไหมมี lane keep นะปุ่มมันอยู่ตรงนี้ ปุ่มมันอยู่ด้านล่าง นะปุ่มมันอยู่ตรงนี้มี traction control lane keep แจ้งเตือนการชน auto start stop แล้วก็ปุ่ม push start นะครับ เนาะคันนี้รถสวยรถสวย นี่มีเนี่ยที่เขาจะเขียนเป็นเนี่ย แอล ดี เอ อะไรอีลุงตุงนางไปหมด เนี่ยผมสตาร์ทให้ดูเลย นะดูหน้าปัดดิโอ้โหอย่างเทพ นะครับยาริสไมล์สองพันหกสิบแปดกิโล สองพันหกสิบแปดกิโลแท้ๆเลยนะ นะครับหน้าจอเป็น touch screen ครับหน้าจอเป็น touch screen พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับนี่กดเลือกใช้ได้เลยนะอันนี้เขาเปิดวิทยุไว้ นะถ้าใครอยากเชื่อมต่ออะไรก็เลือกเอามันสะท้อนไอตัว Apple CarPlay นะ Android Bluetooth ได้ นะครับตัวหน้าจอตัวนี้ นะครับคือมันสะดวกสบายนะเราแค่เอาสาย ยู เอส บี เนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้ตรงสัญลักษณ์ ยู เอส บี เห็นไหมครับ เสียบสายเข้าไปด้านใน นะครับแล้วพอเราเสียบสายปุ๊บมันก็จะสะท้อนขึ้นหน้าจอเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ นะมันก็จะบอกให้เราทำอะไรทำอะไรต่างๆหน้าจอก็เป็นของ Toyota แท้เดิม นะครับระบบแอร์เป็นออโต้นะครับช่องแอร์จะอยู่ต่ำหน่อยนะระบบแอร์เป็นออโต้ขึ้นรถมากดออโต้อย่างนี้เลย นะครับสะดวกสบายใช้งานง่ายๆนะปรับอุณหภูมินะ temp นะครับรูปใบพัดลมก็คือปรับความแรง นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ นะ ซี วี ที นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะตรงนี้ก็เป็นดำ gloss high black นะครับอันนี้เอาไว้เปลี่ยนเกียร์เวลาเราจอดซ้อนคันนะเวลาเราจอดดับเกียร์ P ปุ๊บดับเครื่องเสร็จแล้วไม่ต้องล็อกเบรกมือเอากุญแจเสียบเลื่อนคันเกียร์มาที่เกียร์ N นะสบายๆนะเบรกมือก็เป็นแบบนี้ นะครับสวยๆเลยคันนี้ผมบอกว่าคุ้มมากนะไมล์สองพันนะท่านผู้ชม ไมล์สองพันเท่านั้นเองนะครับมีอัตราสิ้นเปลืองบอกด้วยนะหลังจากการใช้งานเสร็จ นะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าสี่บานออโต้บานคนขับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้กล้องบันทึกหน้าหลังมีให้เรียบร้อย นะครับยังไงก็คุ้ม นะครับเป็น หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะสีขาวมุกนะครับรถไม่มีกระทบนะครับดูฝากระโปรงด้านบนนะสวยเนียน นะเป็นอาร์คเดิม นะเดิมครบๆแบบนี้ นะครับดูสี นะสวยใสเลย นะครับ เนาะถ้าใครกำลังมองหาตัวรถสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เอฟ ซี ได้รถโครงสร้างเดิมแบบนี้รถสวยๆแบบนี้นะครับไปใช้งานนะคันนี้มี warranty ศูนย์นะครับมี warranty ศูนย์นะรถปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับก็รถปีปัจจุบันนี่แหละอ่ะ warranty ศูนย์ไปอีกสามปี นะครับแล้วก็ตัวประกันเครื่องเกียร์จากเราไปอีก นะครับ นอนหนึ่งปีเต็มๆนะครับเครื่องยนต์และเกียร์นะ มีให้หมดนะครับระบบอำนวยความสะดวกฉุกเฉินนะคุ้มๆนะครับยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้าตัว Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium